ตามลม อันนี้เพิ่งเอามาลง ตามลม อันนี้เพิ่งเอามาลง โอ้ จะกินกับเมี่ยงคำ อะไรนะหม่อนมาเบอรี่กำลังไอ้นี่ หม่อนกำลังติดลูก นี่กุหลาบ มันชอบเข้าไปข้างในไปกินน้ำหวาน มันชอบเข้าไปข้างในไปกินน้ำหวาน น้อยนาก็มี มาชมดอกอ่อนแซบกันดอกสวยๆ ดอกสวยมาก ตรง หวานหวานอันนี้ดอกเขียว ดอกอ่อนมันจะเป็นสีเขียว พอแก่มามันซื้อมา ไม่มีดอกบอน มีดอกบอนด้วยแบบนี้ออกดอกดอกบานละ อีกดอกหนึ่ง พับคอพับ จะกินกับเมี่ยงคำ มีสวนผักบุ้งน้อยๆไว้กินเองปลูกใส่น้ำเอาไว้ ยอดล่าน่ะยอดยาวเราเก็บไปต้มจิ้ม หวานหวานอันนี้ดอกเขียว ดอกอ่อนมันจะเป็นสีเขียว พอแก่มามันเก็บ มาชมดอกอ่อนแซบกันดอกสวยๆ ดอกสวยมาก ตรงแช่ มันเริ่มขึ้นมาแล้ว มันเริ่มขึ้นมา ยาวคันแล้วนะ นี่ยอดมัน โอ้ยมะเดื่อฝรั่ง ลุ้นให้รอดเด้อพี่น้อง หรือลูกฟิกของเรามี4ลูก ไปซื้อตามลม อันนี้เพิ่งเอามาลง จะเป็น สีขาวอมชมพู ดอกสวยผ้าลมผ้าแดดกุหลาบกำลังแตกใบชูช่อ แล้วก็จะออกดอก นู่นขึ้นไปมันยอดบวบ เครื่องกระเต้นเห็นไหมพี่น้อง อยากลำวง ส่วนด้านข้างจะเป็น ขึ้นไปมันยอดบวบ เครื่องกระเต้นเห็นไหมพี่น้อง อยากลำวง ส่วนด้านข้างจะเป็น น้อยนาก็มี ต้นเหมือนก็อวบยอดนี้ มีบวบกำลังชูช่อขึ้นมาเลย ส่วนตรงนี้ สู้แดดสู้ฝน เฮ้ยนกน้อยมา นกน้อยตัวเล็กๆบิน มีสวนผักบุ้งน้อยๆไว้กินเอง ปลูกใส่น้ำเอาไว้ ยอดล่าน่ะ ยอดยาว เราเก็บไปต้มจิ้ม แฟงน้อยเลยติดลูกเลยร่วงหมดพี่น้อง ดอกมันเยอะ นี่ โทรศัพท์อยู่ มาชมดอกอ่อมแซบกัน ดอกสวยๆ ดอกสวยมาก ตรงนี้เป็นกะเพรา ยายน้อยปลูกกะเพรา เอาเก็บกะเพราข้างบ้าน เขามีต้นเยอะเอามาไว้ นี่มา ไม่มีดอกบอน มีดอกบอนด้วย แบบนี้ออกดอก ดอกบานละ อีกดอกหนึ่ง พับคอพัน อันนี้เนี่ย เกรปฟรุตเบอร์รี่ กำลังชูช่ออยู่นี่ ถ้ามันรอดแล้งนะ เราก็จะได้กิน มันจะเป็นสีขาวอมชมพู ดอกสวย พาลมพาแดด อันนี้ยอดตำลึง ตำลึงเราก็ได้กิน ตำลึงชูช่อ ผิวสวย นี่เป็นกะเพรา ยายน้อยปลูกกะเพรา เอาเก็บกะเพราข้างบ้าน เขามีต้นเยอะเอามาไว้ อีแช่ นี่มันเริ่มขึ้นมาแล้ว มันเริ่มขึ้นมา ขึ้นมายาวคันแล้วนะ นี่ยอดมัน เราจะมาเก็บกันที่ ดอกอ่อมแซบ ทั้งแซบทั้งสวย คืออ่อมแซบ มีสวนผักบุ้งน้อยๆไว้กินเอง ปลูกใส่น้ำเอาไว้ ยอดล่าน่ะ ยอดยาว เราเก็บไปต้มจิ้ม มา นกน้อยจะมากินน้ำหวานดอกไม้ อันนี้ยอดตำลึง ตำลึงเราก็ได้กิน ตำลึงชูช่อ ผิวสวย ต้นเหมือนก็อวบๆ ยอดนี้ มีบวบกำลังชูช่อขึ้นมาเลย ส่วนตรงนี้มา ไม่มีดอกบอน มีดอกบอนด้วย แบบนี้ออกดอก ดอกบานละ อีกดอกหนึ่ง พับคอพับไปละ นี่ดอกมันบานแล้ว บอนสีดำ บอนดำ หรือบอนออกม่วง มาถึงต้นไม้ ทับทิม อันนี้เป็นทับทิม อันนี้อีนูน เขาบอกว่ามันเป็นอีนูนตัวผู้ ใบมันจะเป็นไปละ นี่ดอกมันบานแล้ว บอนสีดำ บอนดำ หรือบอนออกม่วง อะไรนะหม่อนมัลเบอรี่กำลังไอ้นี่ หม่อนกำลังติดลูก นี่กุหลาบ หญ้านี่พอเครื่องร้อนมันก็จะกระเด็นแวบๆ แวบๆ ส่วนอันนี้คือผักบุ้งจ้า สู้แดดสู้ฝน เฮ้ย นกน้อยมา นกน้อยตัวเล็กๆ บิน มีสวนผักบุ้งน้อยๆ ไว้กินเอง ปลูกใส่น้ำเอาไว้ ยอดล่าน่ะ ยอดยาว เราเก็บไปต้มจิ้ม นี่มะระก็มีจ้า ยอดมะระ เก็บยอดมะระไปจิ้มน้ำพริกได้ละ ไปละ นี่ดอกอันนี้บานแล้ว บอนสีดำ บอนดำ หรือบอนออกม่วง อันนี้เนี่ย เกรปฟรุตเบอร์รี่ กำลังชูช่ออยู่นี่ ถ้ามันรอดแล้งนะ เราก็จะได้กินมัน หวานหวาน อันนี้ดอกเขียว ดอกอ่อนมันจะเป็นสีเขียว พอแก่มามันก็ มาชมดอกอ่อมแซบกัน ดอกสวยๆ ดอกสวยมาก อะไรนะหม่อนมัลเบอรี่กำลังไอ้นี่ หม่อนกำลังติดลูก นี่กุหลาบ แต่อันนี้ได้กินอยู่สามลูก <laughs> แบล็คเบอร์รี่ได้กินสามลูก ที่กำลังแตกยอด อันนั้นชูยอดไปขึ้นไปข้างบนนู้น สวัสดียามเช้าพี่น้อง มาชมดอกไม้หน้าบ้าน ดอกเฟื่องฟ้า สีหวานแหววเลยนะเนี่ย แช่ นี่มันเริ่มขึ้นมาแล้ว มันเริ่มขึ้นมา ขึ้นมายาวค่ะแล้วนะ นี่ยอดมัน หวานหวาน อันนี้ดอกเขียว ดอกอ่อนมันจะเป็นสีเขียว พอแก่มามันก็ นี่มะระก็มีจ้า ยอดมะระ เก็บยอดมะระไปจิ้มน้ำพริกได้ละ เราจะมาเก็บกันที่ ดอกอ่อมแซบ ทั้งแซบทั้งสวย คืออ่อมแซบ มียอดบวบ ยอดบวบ บวบ ใบชะพลูแช่ นี่มันเริ่มขึ้นมาแล้ว มันเริ่มขึ้นมา ขึ้นมายาวค่ะแล้วนะ นี่ยอดมันจะเป็นสีขาวอมชมพู สวยผ้าลมผ้าแดด อันนี้ยอดตำลึง ตำลึงเราก็ได้กิน ตำลึงชูช่อ ผิวสวย มันชอบเข้าไปข้างใน ไปกินน้ำหวาน แช่ มันเริ่มขึ้นมาแล้ว มันเริ่มขึ้นมา ขึ้นมายาวคันแล้วนะ นี่ยอดมัน โอ้ย ขึ้นไปบนยอดบวบ เครื่องก็เต้นเห็นไหมพี่น้อง โอ้ย อยากรำวง ส่วนด้านข้างจะเป็น อันนี้เนี่ย เกรปฟรุตเบอร์รี่ กำลังชูช่ออยู่นี่ ถ้ามันรอดแล้งนะ เราก็จะได้กินมันแซ่บ
พี่สาวมาปลูก
โอ้ย มัน